ผมรับซื้อกุ้งก้ามแดงโคราชนะครับ ทั้งจะเป็นกุ้งเลี้ยงหรือกุ้งเขื่อน กุ้งตามแหล่งธรรมชาติ ผมรับซื้อทั้งหมดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็จังหวัดอื่นด้วยนะครับ รับซื้อได้ทั่วประเทศเลยครับ ถ้าคุณมีกุ้งก้ามแดงนะ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็สำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่สนใจอยากจะทดลองเลี้ยง ทั้งแบบลูกพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ผมก็มีให้นะครับ รวมถึงอยากจะทำเป็นอาชีพ เป็นเรื่องเป็นราวเลี้ยงเยอะๆ ที่มีรายได้เสริมเยอะๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้ให้คำปรึกษาได้นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับกุ้งก้ามแดงก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เน้นซื้อนะครับ เน้นซื้อคุณซื้อลูกกุ้งจากใครมาเอามาเลี้ยง ถึงเวลาขายขายให้ผมได้เหมือนกัน หรือคุณมีลูกกุ้งเองเอาไปขุนจนโตได้ไซส์ประมาณสักสี่นิ้วครึ่งเอามาขายให้ผมได้เหมือนกันนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ